ทุกท่านครับ เดือนตุลาคมนี้ เป็นเดือนที่ พิสูจน์โชคชะตาของ3ลัคนาราศีต่อไปนี้ อันประกอบไปด้วย ตุล พฤษภและมังกร ท่านเนี่ย มีจังหวะที่จะพลิก ชีวิต จากยาจกขึ้นเป็นเศรษฐี และก็มีสิทธิ์ที่จะพลิกจากเศรษฐีกลับมาเป็นยาจกได้เช่นเดียวกัน ที่สุดเรื่องนี้ผมจะพูดถึงเรื่องวินาทีแห่งโชคชะตาว่ากันเป็นวิต่อวิเลยครับผม แป๊บนะครับโทษที ว่ากันเป็นวิต่อวิเลย เดือนตุลาคมนี้ดาวใหญ่โคจรดีและโคจรเร็ว ถี่มาก2ตุลา11ตุลา18ตุลา23ตุลา25ตุลา31ตุลา ทุกวันคือจุดเปลี่ยนสำคัญเป็นจังหวะและนาทีทองของ3ลัคนาราศีต่อไปนี้ ใครคว้าได้ รวย ใครคว้าไม่ทันหรือ เปิดอ่างรองรับน้ำฝนไว้ไม่ทัน จนเหมือนเดิม เสียโอกาสมากๆเราจะมาเริ่มเปิดกันที่ลัคนาราศีตุลก่อน เหตุผลของผมในการเลือกลัคนาราศีตุลเนี่ย อันนี้ผมพูดถึงเรื่องโอกาสนะ มีเรื่องอื่นๆประกอบอื่นๆในดาวนะดาวมีตั้งแต่ดาว0ไปจนถึงดาว9เลข0ถึงเลข9อันนี้เราพูดถึงเรื่องดาวที่ส่งผลถึงเรื่องโอกาสอย่างเดียวยังมีดาวไม่ดีอยู่เยอะนะครับเดี๋ยวว่ากันใน EP ถัดๆไป ตุล มฤตยูอยู่ในภพมรณะ หมายถึงอะไร มันควรจะต้องไม่ดีเนาะ แต่มฤตยูเป็นความฉับพลันทันใดมฤตยูเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย บางที่ก็ไม่ได้นับเป็นดาวนะบางที่ก็นับเป็นภาวะอะไรอย่างเงี้ยเป็นการฉับพลันทันใดอะฉุกเฉิน พลิกก็พลิกแรง ถ้าจะเป็นเศรษฐีก็พลิกเร็วเลย ถ้าจะร่วงก็ร่วงเร็วได้เหมือนกัน มีทั้งเจ็บตัวและโตได้ เร็วรวดเร็วมาก วันที่18ตุลาดาวอาทิตย์เข้าสู่ตัวตน ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมเต็มที่ ดาวพุธเข้าสู่กระดุมพระ เจรจาการอ่อนหวานให้ทายพุธเข้ากระดุมพระคือการเงิน การพูดจาเป็นเงินเป็นทองครับ เซลล์นี่เหมาะนะถ้าใครอยู่เซลล์และลัคนาตุลนะเหมาะมากๆช่วงนี้กอบกวยได้เลย ดาวอังคารดาวการคารคือกล้าแข็งขยันคือดาวการงานน่ะตกภพกระดุมพระ เงินร้อนเงินเร็ว ปิดดีลเร็ว ลูกค้ามาก็ปิดเร็วรีบปิดเอาคนใหม่ทันทีเลยคว้าเอาไว้ มีจังหวะแค่นี้แหละเดือนนี้เดือนเดียว เสาร์ร่วมราหู ต้องเจอเรื่องกดดันอยู่นะแต่โปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหญ่ ต้องเป็นคุณเท่านั้นด้วย เดือนนี้เหมือนถูกดึงขึ้นสู่เวที ไม่ทันได้ตั้งตัว จับปุ๊บคุณต้องรีบทำงานมีสติ ผัวเมียอยากจะทะเลาะใครอยากจะทะเลาะให้เขาไปทะเลาะที่บ้าน หรือไม่ต้องทะเลาะมึงไล่มันออกจากบ้านเลยกูจะเอาตังค์ จังหวะมันมาแล้วคุณอย่าปล่อยนะมันหลุดแล้วหลุดเลยนะปีนึงมารอบนึงอะ มาที่พฤษภ ดาวมฤตยู กับดาวเกตทับตนุคือตัวตนก็เป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันครั้งใหญ่ในชีวิตเลย ดาวพฤหัสเข้าสู่สหัชชะ ดาวครูดาวบรมครูเข้าสู่สหัชชะโครงการใหม่เครือข่ายแข็งแรงเพื่อนฝูงดีส่งเสริมคู่ค้าสัญญาดี ดาวศุกร์ กิเลสสมบัติให้ทายสุข เข้าสู่ภพปุตตะคือโปรเจกต์การงานใหม่ พุธร่วมอังคารในภพปัตตนิคู่ค้าคู่สัญญาใหม่ๆ คนโสดก็มีเกณฑ์จะเจอเนื้อคู่นะครับในช่วงเวลานี้แต่มันเป็นเวลาสั้นๆนะ ก็ one night stand FWD จบไป เอาตังจบเชื่อผม เสาร์ร่วมราหูงานใหญ่ครับงานดัง วินาทีทองแห่งการสร้างพันธมิตรสร้างโครงข่ายปิดสัญญาปิดดิว รีบทำเดือนเดียวเท่านั้นในรอบปี ถ้าคว้าไม่ทันก็รออีกทีปีหน้านะ ใครอยากรวยเร็วก็จัดการเร็ว อะไรที่หลุดทำให้เราหลุดโฟกัสผัว เพื่อนสังคม ออกพวกคุณเนี่ยจะได้ออกเรื่องการสังคมเยอะนะ แต่ว่าตรงนี้ต้องมีสติหน่อยนะอย่าไปทุกครั้งนะครับมัน ไม่ได้จริงเงินไหลเงินรั่ว อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องการเงินนะพูดถึงแค่เรื่อง โอกาสนะครับ <laughs> เงินก็รั่วนะไม่ใช่ไม่มีนะครับเนี่ยโดยเฉพาะ ตุลกับพฤษภเนี่ยโอ้โหออกเยอะเดี๋ยวเขาไปพูดมันไปดู EP อื่น อันนี้เรื่องโอกาส มังกร พฤหัสถอนหายใจถอนหายใจมังกรกลัวละ เข้าสู่ภพปัตตนิ ผู้หลักผู้ใหญ่คู่ค้าเงินหนุนเต็มที่ ดาวศุกร์วันที่11ตุลาคมเป็นต้นไปดาวศุกร์เข้าสู่ภพสุภะผู้ใหญ่ช่วยกดดัน ดันและดีเชื่อผม ถ้าไม่ดันเราก็ไปดันคนอื่น18ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์เข้าสู่ภพกัมมะโอ้โห เลื่อนยศเลื่อนศักดิ์ เลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้น งานเยอะชัวร์ๆเอาให้ได้นะสู้ๆ 23 ถึง 25 พุธร่วมอังคาร เข้าสู่ภพลาภะ connection แรงมากในช่วงนั้น มีโอกาสเจอคนใหม่ๆเยอะนะครับ แต่อย่าหลงนะครับต้องกลับมาสู่ศูนย์กลางมีสติ ใครที่เป็นผู้ชายในลัคนามังกรเนี่ยจะดีมากๆในเรื่อง connection มีไหม ลูกดวงผมมีผู้ชายเยอะไหมครับแต่ส่วนใหญ่คนมาดูจะเป็นผู้หญิงสัก 75% 75-80% ผู้ชายมีนะครับ แต่ว่าคนที่มีโอกาสได้เข้าสู่การทำนายทายทักให้ผมได้ทายเป็นส่วนตัว ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงแล้วก็ลูกดวงผมที่มีโอกาสได้ กลั่นกรองกันมาแล้วจนกระทั่งมีโอกาสได้ดูดวงกันส่วนตัวเนี่ยก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นด็อกเตอร์เป็นหมอเป็น อาจารย์มหาลัยเป็นคนระดับบัณฑิตทั้งนั้นเลยที่อยู่ในช่องผมผมถือว่าช่องผมเนี่ยคนคุณภาพพอสมควรเพราะว่าสไตล์ของโหราศาสตร์สไตล์ของโหรมันเป็นเรื่องของสถิติดังนั้นมันเชื่อถือได้มันเป็นเรื่องของเกณฑ์มันไม่ใช่เรื่องของเหาะเหินเดินอากาศได้ถ้าจำไม่ผิดนะผมไม่เคยพูดให้ใครออกไปแบบเสียเงินเพราะที่ไหนเลย ถ้าจะเสียเงินเสียเงินให้ผมคนเดียวผมไม่บริจาคให้ใครด้วยผมให้ผมคนเดียวเดี๋ยวติดคุก <laughs> อ่ะกลับมาที่มังกร เสาร่วมราหูในภพกดุมภะ มันเป็นดาวบาปประเคราะห์ แต่มันเป็นดาวคู่มิตรใหญ่โอ้โห มังกรเนี่ยดีถึง13กุมภาเลย แต่ ดียาวเลยนะดียาวคำว่าดียาวคืองานเยอะงานหนัก แต่มันจะเป็นการวางรากฐานใหม่ที่ดีจะเป็นปลาที่เปลี่ยนน้ำบางคนได้เปลี่ยนสังคมบางคนได้เปลี่ยนที่อยู่บางคนได้เปลี่ยนที่หลับที่นอนบางคนย้ายบ้านบางคนออกมาจากที่ฐานถิ่นที่เกิดตัวเองและจะเจริญมังกร วินาทีทองเลยที่คุณจะสร้าง connection เครือข่ายต่อยอด connection อ่ะผมสรุปปิดท้ายให้3ลัคนา ที่ วินาทีนี้ เป็นเงินเป็นทอง connection แน่นวินาทีแห่งโชคชะตาดูกันเป็นวินาทีเลยทีเดียว ประจำเดือนตุลาคม ตุล สปอตไลท์ส่องโอกาสงานเงินต้องรีบคว้า พฤษภคู่ค้าพันธมิตร เข้ามาเยอะดีลงานใหญ่และเร็ว มังกร งาน peak งานต่อยอดงานเครือข่ายเด่น จังหวะนี้ฟ้าเปิด ใครพลาดก็ต่อรอต่อไปปีหน้าไม่รู้จะมาอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะ ส่วนถ้าใครไม่เจอ ก็ต้องไปเช็คอีดีว่าคุณเกิดลัคนาพวกนี้หรือเปล่าดอกไม้จันทร์300บอกลัคนาแม่นกว่าราศีเนี่ยแม่น50สูงสุดมัน 50% เองอีก 40% คือการไม่แม่นนะ เข้า Google และพิมพ์ว่าลัคนา เช็คลัคนาแล้วไปกรอกข้อมูลของท่านเองและเช็ค แล้วไล่อ่านหนังสือก่อน ไล่อ่านก่อน เพราะว่า80%ที่มาคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดในคอมเมนต์ผมอะ ผมดูแล้วท่านเป็นราศีซะส่วนใหญ่นะ ดังนั้นราศีมันมีความโดนได้ไหมมันโดนได้นะคุณแต่ว่ามันโดนน้อยกว่าคุณไปเช็คลัคนาดีกว่า ถึงแม้ในช่วงแรกๆพอเช็คลัคนาปุ๊บเราไม่เคยรู้สมมุตินะ ผมเกิดลัคนาตุล แล้วจริงๆผมเกิดราศีตุลสมมุตินะแต่ผมไปดูลัคนาพิจิก ช่วงที่ผมเปลี่ยนจากราศีเป็นลัคนาผมดูยังไงก็ดูไม่ใช่ตัวเองดูยังไงก็ไม่แม่นอ่ะเงินจะเข้ามาทางไหนวะอย่างเงี้ยแต่พอดูไปเรื่อยๆเนี่ยอ๋อมันเริ่มใช่มันนี่คือตัวตนจริงๆของเรา นะ อ่ะโอเคจะ10 นาทีละขอให้ทุกท่านโชคดีครับผมพิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะขอโทษขอบคุณขอบคุณไม่ได้ขอโทษขอบคุณทีขอบคุณขอบคุณครับสวัสดีครับ